ก็ก็เนี่ยเป็นต้นทุเรียนที่มีอาการใบเหี่ยวนะครับ นี่ผมถอนขึ้นมาแล้วนะครับ นี่ เพื่อนๆน่าจะเห็นนะครับเพราะว่า นี่ รากมันขดนะครับเดี๋ยว ยังไม่โฟกัส นี่ รากทุเรียนขดนะครับนี่ ขดจากโคนเลยนะ <laughs> ต้นนี้ขดจากโคนเลยต้องเรา เราต้องดูให้ดีนะก่อนจะซื้อพันธุ์มาเนี่ย ดูที่อะไรนะดูที่ ความแก่ของต้นต้นนะครับถ้าต้นมีความแก่ ความใหญ่เนี่ย ต้น อาจจะ ถ้าต้นมีความแก่ความใหญ่เนี่ยแล้วก็มีตะไคร่น้ำแบบเยอะมากนะครับ หรือว่า ต้นที่มีความ สมบูรณ์ ไม่เยอะนะ มีความมี ไอ มีความแคะความแกนนะ อาจจะเป็นต้นที่อายุมากแล้วนะครับนี่ครับ นี่เป็นต้นที่ ทุเรียนที่อายุมากนะครับ ส่วนมากเนี่ยผมจะปลูกทุเรียนเนี่ย ผมจะปลูกอายุประมาณ ปี ปีหนึ่งนะปีกว่าๆเนี่ยบวกลบเนี่ยประมาณเก้าเดือนสิบเดือนสิบสองเดือนแล้วก็ปีกว่าๆปีสองปีสามเดือนเนี่ย สำหรับต้นที่อยู่ในถุงเพาะนะครับถุงปลูกเนี่ยเราจะปลูกโดยประมาณนี้ของผมนะไม่รู้ของใครจะปลูกอย่างนี้บ้างนะครับ ก็ ถ้าปลูกต้นที่อายุไม่ประมาณหนึ่งปีหรือไม่เกินหนึ่งปีต้นทุเรียนจะพอลงนี้แล้วจะพุ่งมากเนี่ย เพราะผมเนี่ยได้ปลูกต้นทุเรียนบ้านมาแล้วนะ สำหรับต้นทุเรียนบ้านเนี่ยอายุประมาณ ปี ปีหนึ่งนะแล้วก็พอลงปลูกไปสักสองสาม สองเดือนได้มั้ง ต้นทุเรียนก็จะ มีอาการที่ดีขึ้นนะครับคือว่าเติบเติบโตดีนะครับเนี่ย เพราะต้นทุเรียนผมเนี่ยรากจะไม่ขดนะครับเพราะผมไม่เคยเปลี่ยนถุงเลยใช้ถุงเดียวตั้งแต่ปลูก พอรากเริ่มแทงดินลงดินเนี่ยผมก็พาไปปลูกเลยนะครับเนี่ย ครับการปลูกทุเรียนในเบื้องต้นของผมนะครับก็ พาดูเพื่อนๆเป็นแนวทางนะครับสำหรับทุเรียนต้นนี้ครับก็ เนี่ยรากขด ตั้งแต่โคนนะครับเนี่ย เพื่อนๆอาจจะไม่เห็นนะครับในถุงเพาะ แต่สังเกตจากลำต้นก็ได้นะครับก็ ไม่มีอะไรเยอะนะครับคลิปของผมเนี่ยก็ฝากกดไลค์กด ซับสไครบ์ ด้วยนะครับขอบคุณครับ